สวัสดีครับ ตอนนี้ ผม พาทุกคนมาแถวแถวถนนนาคนิวาสนะครับ เป็นสำนักของคุณตุ้ยอนุสรณ์จีคีรี มารับ ผลผลิตอันใหม่ของคุณตุ้ย สวัสดีครับคุณตุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ชิวๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มารับผลผลิต
มารับผลผลิต
มารับผลผลิตไปทดสอบดู ไปว่ากันเลยดีกว่าครับผม
มาครับมา เราวันนี้ไปล็อกที่ไหนครับเนี่ย
วันนี้เดี๋ยวจะมีไป ล็อกที่รูท66ครับผม ชิวๆครับผมชิวๆ ครับแล้วนี่ก็เป็น
อ่า
ผลผลิตจากคุณตุ้ยนะฮะ Supernova ครับผม
อันนี้ก็เป็น signature ของผมเองนะครับ เป็นชื่อ Supernova นะครับ ก็ให้เสียงแตกแบบ Marshall ชีสเตอร์ลอยเข้าไป คุณจะโดนกระชากวิญญาณต่อเมื่อคุณ เหยียบมัน <laughs> กระฉูดแน่นอนฮะ
เอาให้พุ่งกันไปเลยทีเดียว ครับผม มารับแล้วมารับแล้วเดี๋ยวจะเอาไปทดสอบกัน แอนก็มาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ ก็เจ้า Supernova Rock Service ของคุณอนุสรณ์จีคีรี คุณตุ้ย ของเรานี่เอง เดี๋ยวขอบอกก่อนนะครับว่า เอ๊ะได้ผมทำไม มา รีวิว เจ้าเอฟเฟกต์ตัวนี้ของค่ายอื่นทั้งที่ ผมกำลังจะมี เป็น Signature Pedal กับ Shark นะครับ อันนี้ผมทำแบบว่าเพื่อนทำให้เพื่อน ก็ในทัศนะของเพื่อนโดยที่ไม่มีเรื่อง เขาเรียกว่าผลประโยชน์ทางธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมก็ยังรักกับทาง Shark Pedal อยู่นะครับ ก็ เริ่มกันเลย คือมาถึง หน้าตาของมันก่อน นี่ แอน ก็จะเป็นสีขาวนวลเชียว สีขาวมุก สวย ค่อนข้างสวย กลัวว่าจะเหยียบไปแล้ว <laughs> จะทำความแปดเปื้อนให้กับเจ้าเอฟเฟกต์ตัวนี้หรือเปล่า ขนาดของมันเมื่อเทียบกับรถถังของบอสนะครับ ก็ ไม่ได้หนีกันมาก ไม่ได้หนีกันมาก ก็นี่จะเจ้า Supernova Drive จะตัว ย่อมกว่าเล็กน้อย นิดเดียว ก็ทีนี้มาดูพวก Control Knob ต่างๆ ก็จะมี 3 ปุ่ม มี Volume มีโทน แล้วก็มี Gain หลักๆก็จะมีนี้ 3 ปุ่มนี้คงไม่ต้องบอกแล้วนะ ว่ามันใช้งานยังไง รู้กันอยู่แล้ว ก็ ยังมี Mid Boost นะครับ Mid Boost นี่ เห็นทางคุณตุ้ยบอกว่ามันจะช่วยเพิ่ม boost ย่านเสียงกลางขึ้นแล้วก็ จะช่วยเพิ่ม Headroom ก็คือ ความอิ่มของเสียงความดังเสียงให้มากขึ้นด้วย สวิตช์ที่ใช้เป็น Two bypass นะครับ สวิตช์แบบนี้ก็จะ เวลาเรา ไม่ใช้เอฟเฟกต์หรือไม่มี กระแสไฟเข้ามาเนี่ยมันยังสามารถ ส่งสัญญาณกีตาร์ของเราผ่านไปที่แอมป์ได้โดยที่ไม่ผ่านวงจร buffer ข้างในไม่ผ่านวงจรเสียงข้างในเลยเป็น Two bypass จริงๆความพิเศษของเจ้า Supernova Drive ตัวนี้อย่างหนึ่งก็คือมันสามารถใช้ ไฟกระแสไฟ กระแสตรงเลยครับ DC volt ได้ตั้งแต่ 9 ถึง 18 โวลต์เลย การใช้ 18 โวลต์จะทำให้มัน มีความอิ่มมากขึ้น มีเกณฑ์ที่มากขึ้นด้วย ก็ เดี๋ยว ไปลองฟังเสียงกัน เดี๋ยวผมจะค่อยๆทดสอบโดยใช้ RG550 ตัวนี้นะครับ ที่คุณเห็นอยู่นี่เป็นกีตาร์ที่ใช้ทดสอบและก็แอม Mesa Dual Rectifier ที่ตั้งแหมะอยู่ตรงนี้ เป็นแอมและผมจะใช้ไมโครโฟนของ Sennheiser จับเสียงไว้ให้คุณฟัง ไปลองฟังกันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นด้วยการฟังเสียง clean กันก่อนนะครับผมโดยที่แอม Mesa ที่ผมใช้ก็จะปรับ โดยการ cut เสียงย่านเบสลงไปนิดนึงประมาณ 10:30 ถึง 11 โมงนะครับ เพราะว่าตูดเขาใหญ่อยู่แล้ว นี่เป็นเสียงจาก Bridge Pickup นะครับผม ทีนี้มาดูที่ เกณฑ์กันบ้างนะครับผมลองดูลอง เริ่มจาก ปิดสุดก่อน ทีนี้ก็ลองมาเพิ่ม mid boost เอาฟังเสียงจากที่ยังไม่เพิ่มก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มาลองฟังเสียง lead บ้างนะครับ ก็จะเริ่มจาก clean tone ให้ฟังก่อนละกัน ดูซิว่า ผมจะปรับแบบต่างๆดูด้วย ดูซิว่าจะ ชอบใจกันแบบไหนบ้างนะครับ ก็ลองมาเป็น Mid Boost ดูบ้างนะครับผม แอนก็คงได้ฟังได้ยินเสียงอะไรกันไปบ้างแล้วนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางแล้วกัน <coughs> ทีนี้ก็มาถึง ทัศนะของผมในการรีวิวที่มีต่อ เจ้า Supernova Drive นี้ ผมได้คุยกับคุณ อนุสรณ์จีคีรีไว้แล้วว่า <coughs> ขออภัย ถ้าเกิดว่าผมรีวิวเนี่ยผมจะบอกถึงในสิ่งที่ผมชอบหรือไม่ชอบหรือว่าอะไรที่มันควรจะเป็นหรือว่าไม่ควร จะเป็นด้วยครับ เอาไว้เป็นเขาเรียกว่า เป็นแนวทางแล้วกันให้กับ ผู้ที่สนใจเพื่อเอาไว้พิจารณา เพราะว่า ของอย่างหนึ่ง มันจะไม่เหมาะกับทุกคนหรอก มันจะ เหมาะกับคนนี้ เหมาะกับคนนี้แต่อาจจะไม่เหมาะกับคนนี้ก็ได้ ทีนี้ทัศนะของผมกับเจ้า Supernova Drive เนี่ยคือมันเป็นเสียงแตกที่มี range ที่ค่อนข้างกว้างมาก ปิดสุด นี่มันแทบจะแบบเป็น Overdrive เลย พอเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันจะ มี เขาเรียกว่ามีความก้าวร้าวมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันก้าวร้าวมากที่สุด ประมาณนี้ แต่ผมว่าเกินนี้ไปแล้วเนี่ย noise มันก็ค่อนข้างเกิดแล้ว ก็จะทำให้อาจจะเล่นแล้วเกิดความรกรุงรังในซาวได้ แล้วก็ เรื่อง โทน ของเจ้าตัวนี้เนี่ย มันเป็นเอฟเฟกต์ที่ มันค่อนข้างพุ่งถึงพุ่งมากๆ ไม่มีจมแน่ๆเลย <laughs> เปิดแค่นี้ก็ รู้สึกว่าจะ มีความพุ่ง cut through ออกมาจากให้กีตาร์เป็นผู้นำของวงได้แล้ว ก็ แต่ว่าในส่วนตัวของผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบ เสียงต่ำเยอะๆ ก็คือเสียงกีตาร์ให้มันหนาๆ ให้มัน เส้นหนาๆ ใหญ่ๆ ออกไป มีตูดเยอะๆ เพราะฉะนั้น คนที่ชอบเหมือนผมก็อาจจะไม่ชอบตัวนี้ก็ได้ เพราะว่า ตัวนี้ low end ค่อนข้างน้อย มันจะเน้นไปทางพุ่ง แบบสไตล์ที่คุณตุ้ยเขาได้ตั้งใจทำเอาไว้ก็คือให้เป็น Marshall ฉีดสเตียรอยด์นะครับ ฉีดสเตียรอยด์ก็คือแบบโหอัปเกรดอัพกล้ามให้ มีพลังมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็จะพุ่งมากขึ้น ส่วน mid boost นี่ก็ใช้งานได้ดีทีเดียว พอ boost ขึ้นมาแล้วจะ อิ่มขึ้นทำให้ เสียงมันน่าฟังมากขึ้นนะผมว่า แต่ถ้าใครอยากเล่นบลูส์แบบให้มันอมๆนิดๆก็ใช้เป็น mid boost off ไว้ก็ได้โดยทั่วๆไปแล้วก็ ใครที่ชอบพุ่งๆเนี่ย ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว ลองฟังดูลองไปลองด้วยตัวคุณเองแล้วกัน ว่า คุณจะเหมาะกับมันหรือมันจะเหมาะกับคุณหรือเปล่า ทุกอย่างต้องลองด้วยตัวคุณเอง หวังว่าจะได้เจอกันใหม่กับการ Review ครั้งหน้า โอเคครับ ขอบคุณครับ
ไปก่อนนะครับ เริ่ม กลับบ้านนอน โอเคต่อเรียบร้อยเดี๋ยวขอแม็กครับ วินาที อะไรนะวินาทีเดียว เท่านั้น